สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช่างนังออนทัวร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงานศิวณัฐรุ่งเรืองนะครับ จะมาดูเจ้า AK 135 SR นะครับ ตัวสั้น ตักดินครับ แล้วก็ประเดิมด้วย Rocky 195 ครับ ของเสียแคบนะฮะ <coughs> โอ้เร็วใช้ได้เลยครับ ฝุ่นสุดยอดเลย ฝุ่นครับพี่น้องฝุ่นฮะ วิ่งงานเหมาครับผม ใส่ก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยฮะ โอ้เร็วจวดจ้าดเลยฮะ โอ้ยังครับยังไม่เต็มครับรีด ได้เต็มแล้ว โอ้บิดตัวโชว์เลยฮะ ไปทางไหนเนาะ อากาศค่อนข้างจะร้อนครับพี่น้อง โอ้ย เร็วสุดยอดเลย <coughs> นี่รถเสี่ยเจครับ เสี่ยเจเลี่ยมทอง วิ่งงานเหมาครับ งานเหมา คันนี้เป็นปุ้งกี๋ใหญ่นะครับ ปุ้งกี๋ 90 เซนนะฮะ กว้าง 90 เซน คันนี้ถ้าใครสนใจก็ขายอยู่ครับ แมคโครคันนี้นะฮะ ราคาก็ตั้งไว้ที่ 92 ครับ ดูครับ สมรรถภาพ <coughs> สมรรถภาพการทำงาน เต็มแล้ว เต็มแล้ว โอ้ ไปแล้วจวดเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปรอที่รถครับ นี่รถอยู่นี่ครับ รถพ่วงนะครับ รถพ่วง รอแมคโครทำทางครับ เข้าไปจอดที่ครัวนู่นครับ นู่น บุกป่าอ้อยเลยทีเดียวครับอยู่นี่ วันนี้ว่างงานนะ มาเล่นกับทีมงานหกล้อเนี่ยนะฮะ ครับผม คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปใหม่ก็เจอกันครับ รีวิวเจ้าฟูโซ่ครับ ไปเช็คหัวฉีดมาใหม่ครับ เป็นยังไงครับ รอไปชมคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ